เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Soluna ครับโฉมหยดน้ำปี สองพันสอง ครับ คันนี้เป็นรถลำดับที่สองนะครับ มือที่สองลำดับที่สอง รถสวยพร้อมใช้งานได้เลย สีสันเงางาม ใสสะอาดเลยครับ ใสแสบตาเลยทีเดียวครับ ตามรูปนี้เลยครับ เป็นโฉมหยดน้ำแล้วนะครับ ภาษีพรบเพิ่งต่อ เครื่องดีเดินเรียบไม่มีสะดุด แอร์หนาวๆ ภายในสวยใสครับ เบาะไม่ขาด เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ นี่ครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆ เครื่องสดๆเลยครับ เอาไปใช้งานกันคุ้มๆครับ Toyota Soluna ปี สองพันสอง ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ไปดูตัวจริงทดลองขับกันก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วย มาดูภายในกันก่อนนะครับ คันนี้ภายในสวยกิ๊บเหมือนใหม่เลย เบาะหนังครับ หน้าต่างไฟฟ้า เกียร์ธรรมดา รถสวยๆครับ เจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยครับ สุดคุ้มไปเลยครับ ภายในสวยเหมือนใหม่ เบาะเหมือนใหม่เลยทีเดียวครับ เบาะไม่ขาดไม่ยุบเลยครับ ไม่เปื้อน เบาะหนังดำ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ